วันนี้เราก็อยู่กับ Laguna EX ที่ได้หลายคนพูดถึงเรื่องของการกางยาก วันนี้อยู่กับนายาเดี๋ยวจะพาไปกาง step by step รับรองดูจบกางเป็นแน่นอน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ
ครับวันนี้ก็มาอยู่กับสนามเดินป่านะครับ ตัว Laguna นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับน้าจะมาแนะนำนะครับ เทคนิคการกางเต็นท์ Laguna นะครับเนาะใน สไตล์ของน้านะครับเนาะก็มันมีการกางหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่า ก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับเนาะ เดี๋ยวน้าจะมา แนะนำในรูปแบบของน้านะครับ วิธีของน้าแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ นี่ แยกนะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นออกก่อนนะครับ